สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจกับดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะเร่งแก้ไขปัญหา PM 2.5 ก่อนมาถึงช่วงปลายปีประกาศพลังความร่วมมือภาครัฐเอกชนภาคประชาชนเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาด้วยกลไกส่งเสริมการลงทุนเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมและกิจกรรม CSR ให้คนไทยมีอากาศที่บริสุทธิ์นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเชิญคณะบุคคลเข้าพบโดยนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดนำนางสาวอ้อนฟ้าเวชชาชีวะเลขาธิการกพร.นายวิรัต ทัศรงคารสกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนและผู้บริหารจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมเพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างเป็นระบบและยั่งยืน ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาระบบราชการหรือสำนักงานกพร.เป็นเจ้าภาพร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนประสานความร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมป่าไม้เพื่อผลักดันความร่วมมือจากทุกภาคส่วนตามนโยบายการมีส่วนร่วมและภาครัฐระบบเปิดเพื่อยกระดับการจัดการมลพิษทางอากาศของประเทศให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการซึ่งการที่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้ามาทำงานร่วมกันส่งผลให้ดำเนินการการป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ได้อย่างตรงจุดและขยายเป็นวงกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายปีและต้นปีจะมีฝุ่น PM 2.5 มากซึ่งรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐเช่นกรมป่าไม้การได้ร่วมกันกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการเร่งแก้ไขปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่องทั้งการใช้อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆเข้ามาช่วยตลอดจนเจ้าหน้าที่และบุคลากรจากภาคส่วนต่างๆเข้ามาเฝ้าระวังเรื่องของไฟป่าและจุดความร้อนต่างๆซึ่งในพื้นที่พบว่าการเพิ่มกำลังคนเข้ามาช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยได้อย่างมากในการร่วมกันเฝ้าระวังป้องกันไฟป่า รวมไปถึงการดูแลเรื่องการลดการเผาในพื้นที่เกษตร และการหามาตรการรองรับการห้ามเผาเศษวัสดุทางการเกษตรต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร เช่น การนำใบอ้อยไปผลิตในเรื่องของพลังงาน สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้ด้วย รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ซึ่งภาคเอกชนมีศักยภาพในการที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนตรงนี้ได้ นายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม ประธานกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการขับเคลื่อนร่างพระราชบัญญัติ บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด โดยสาระสำคัญ คือร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว จะเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ในการทำงาน เรื่องทวงคืนอากาศสะอาดให้ประชาชน และยกกรอบในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องหมอกควันข้ามแดน โดยนายกรัฐมนตรีย้ำถึงการให้ความรู้กับประชาชน เกี่ยวกับพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด และประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ รวมทั้งการดำเนินมาตรการใดๆ ต้องให้เวลาประชาชนได้ปรับตัว และคำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนด้วย พร้อมทั้งขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะที่ร่วมกันประกาศพลังความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน โดยทุกคนมีส่วนสำคัญในการมอบอากาศสะอาดให้พี่น้องประชาชน ภายหลังจากการเข้าพบนายกรัฐมนตรีค่ะ ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้ร่วมแถลงข่าวความร่วมมือดังกล่าว โดยนางอารีพันธ์นะคะ รองเลขาธิการกพล.ได้กล่าวถึงแนวคิดภาครัฐระบบเปิดที่ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ในการปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดลำปาง และจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแก้ไขปัญหา PM 2.5 ขณะที่นายวิรัตน์นะคะ รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ได้กล่าวเสริมถึงการใช้มาตรการส่งเสริมการลงทุน เพื่อให้ภาคเอกชนเข้าร่วมการแก้ไขปัญหา PM 2.5 นอกจากนี้นายจักรพลนะคะ ประธานกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด ได้กล่าวถึงเจตนารมณ์เนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติที่ช่วยส่งเสริมและเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน และสุดท้ายนายวีรพงศ์นะคะ ผู้บริหารของบริษัทสยามคูโบต้า คอร์ปอเรชั่น จำกัด ได้กล่าวถึงรายละเอียดการสนับสนุนของบริษัทภายใต้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 สำหรับการแถลงข่าวความร่วมมือในครั้งนี้ เป็นการสื่อสารและสร้างความเข้าใจในการทำงานรูปแบบใหม่ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือกันนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนในการแก้ไขปัญหา PM 2.5 นั่นเองค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะมอก.ค่ะ ยกระดับคุมเข้มตู้น้ำดื่มโรงเรียนที่สาธารณะ ต้องผ่านมาตรฐานมอก.เท่านั้นนะคะ เริ่ม 1 ตุลาคมนี้เพื่อสุขภาพของเด็กและเยาวชนค่ะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลค่ะให้ความสำคัญกับการยกระดับสุขภาวะของเด็กไทยและประชาชน โดยเฉพาะการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในโรงเรียนทั่วประเทศ ทั้งในด้านอาหาร น้ำดื่ม และอุปกรณ์การเรียนการสอน ซึ่งล่าสุด สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือสมอ.กระทรวงอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการปรับปรุงมาตรฐานตู้น้ำดื่มโรงเรียน จากมาตรฐานทั่วไปให้เป็นมาตรฐานบังคับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค มาตรฐานตู้น้ำดื่มที่บังคับใช้ในครั้งนี้ ครอบคลุมเฉพาะตู้น้ำดื่มที่มีแรงดันไฟฟ้าไม่เกิน 250 โวลต์ ไม่รวมตู้น้ำดื่มที่ใช้กับยานยนต์ เรือ หรือเครื่องบิน โดยมาตรฐานดังกล่าวจะยึดตามมาตรฐานสากล IEC ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะด้านความปลอดภัย โดยข้อกำหนดสำคัญของตู้น้ำดื่มได้แก่ มีระบบป้องกันไม่ให้ผู้ใช้งานสัมผัสกับส่วนที่มีไฟฟ้า มีระบบป้องกันความชื้น เช่น หยดน้ำหรือละอองฝน ต้องผ่านการทดสอบไฟรั่ว และการติดตั้งสายดินอย่างถูกต้อง ไม่แผ่รังสีที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ ต้องมีฉลากระบุชัดเจนถึงชนิดสินค้า การใช้งาน ประเภท แรงดันไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า แบบ รุ่น และคำเตือนเพื่อความปลอดภัย มาตรฐานตู้น้ำดื่มดังกล่าวอยู่ภายใต้ข้อกำหนดมอก. 2461-2565 ซึ่งเดิมเป็นเพียงมาตรฐานทั่วไป แต่ได้มีการยกระดับให้เป็นมาตรฐานบังคับเฉพาะด้านความปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้งานตู้น้ำดื่มในสถานศึกษาและที่สาธารณะ นอกจากนี้ค่ะ สมอ.ยังเตรียมประกาศให้สินค้าอีก 3 กลุ่ม เป็นสินค้าควบคุมที่ต้องได้รับใบอนุญาตมอก.ก่อนจำหน่าย ได้แก่ 1. ตู้น้ำร้อนน้ำเย็นบริโภค และตู้น้ำเย็นบริโภค เฉพาะด้านความปลอดภัย 2. เครื่องทอดน้ำมันท่วม และกระทะทอดที่ปริมาณน้ำมันไม่เกิน 5 ลิตร 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับการดูแลเส้นผม ขน หรือผิว สินค้าทั้ง 3 กลุ่มจะมีผลบังคับใช้พร้อมกันในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 และเตาอบไมโครเวฟร่วมสำหรับใช้ในที่อยู่อาศัย จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถปรับตัวและปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง สมอ.ได้จัดสัมมนาเตรียมความพร้อมสำหรับการยื่นขอใบอนุญาตมอก.ให้แก่ผู้ประกอบการ โดยเน้นสร้างความเข้าใจและเตรียมความพร้อมล่วงหน้า ก่อนมาตรฐานใหม่มีผลบังคับใช้จริงค่ะ นางสาวศศิการระบุว่ารัฐบาลยืนยันเดินหน้านโยบายคุ้มครองสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนอย่างจริงจัง พร้อมส่งเสริมให้ทุกคนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ปลอดภัยและเชื่อถือได้ ทั้งนี้มาตรการที่ออกมาไม่เพียงช่วยปกป้องผู้บริโภค แต่ยังส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยพัฒนาสินค้าให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล สร้างความเชื่อมั่นให้กับสังคมค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะ ในส่วนของรัฐบาลค่ะ เตือนผู้ปกครองร่วมกันดูแลสุขภาพของเด็กไทย พบเป็นโรคอ้วน อันดับ 3 ของอาเซียน เดินหน้าร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น เพื่อสร้างสังคมสุขภาวะที่เข้มแข็ง ห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากข้อมูลสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ หรือสสส. พบว่าประเทศไทยค่ะมีเด็กที่เป็นโรคอ้วนสูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศในกลุ่มอาเซียน จากพฤติกรรมบริโภคอาหารหวาน มัน เค็ม ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของการเสียชีวิตทั้งหมดของคนไทย หรือเกือบ 400,000 คนต่อปี โดยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคือไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคและไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ แต่เป็นโรคที่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ซึ่งจะมีการดำเนินโรคอย่างช้าๆ ค่อยๆ สะสมอาการอย่างต่อเนื่อง อาทิ โรคเบาหวาน โรคมะเร็งต่างๆ โรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง และโรคอ้วนลงพุงนอกจากนี้ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.ภายใต้โครงการ การสื่อสารเรื่องการใช้ยาเพื่อลดความเสี่ยงโรคไต เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการใช้ยาและส่งเสริมพฤติกรรมการใช้ยาที่ถูกต้อง ระบุว่าคนไทยเป็นโรคไตเรื้อรังทะลุ 1.13 ล้านคน ทั้งนี้จากการสำรวจความรู้รอบด้าน การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล ในบุคลากรด้านสาธารณสุขและประชาชนปี 2567 กองบริหารการสาธารณสุขนะคะ กระทรวงสาธารณสุขพบว่าภาพรวมประชาชนมีระดับความรู้รอบด้าน การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลเพียง 44.9% ส่วนใหญ่มีระดับความรู้รอบด้านการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลที่เพียงพอระดับดี 43.9% ค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีโรคประจำตัวจากการวินิจฉัยของแพทย์ 52.5% และมีการซื้อยาใช้เอง 50.6% นายอนุกูลกล่าวว่าปัญหาการใช้ยาไม่เหมาะสม การใช้ยาเกินความจำเป็น และการใช้ยาอย่างไม่ถูกต้อง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพ เช่น อาการแพ้ยาปฏิชีวนะ อาการไม่พึงประสงค์ และปัญหาอาการดื้อยาของเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะยากลุ่มต้านการอักเสบ ยาชุด และสมุนไพรบางชนิด อาจมีฤทธิ์หรือคุณสมบัติทำให้ไตทำงานได้ลดลง ซึ่งจากการรายงานภาวะสังคมไตรมาส 3/2567 ของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระบุว่าคนไทยมีการป่วยเป็นโรคไตเรื้อรัง และมีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น จากจำนวนผู้ป่วย 0.98 ล้านคน ในปีงบประมาณ 2565 เพิ่มขึ้นเป็น 1.13 ล้านคน ในปี 2567 ค่ะนายอนุกูลระบุว่ารัฐบาลโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ มุ่งส่งเสริมความรู้ด้านสุขภาวะ และพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง ทั้งในเรื่องการใช้ยาอย่างเหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงโรคไตในกลุ่มวัยทำงาน และการปรับพฤติกรรมบริโภคของเด็กไทยเพื่อป้องกันโรคตั้งแต่วัยเยาว์ เดินหน้าร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น สร้างสังคมสุขภาวะที่เข้มแข็ง และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยอย่างยั่งยืน ผ่านการขับเคลื่อนงานเสริมสร้างสุขภาพ โดยใช้แนวคิดสามเหลี่ยมสมดุล เสริมสร้างศักยภาพเด็กนักเรียนให้ตระหนักต่อการเสริมสร้างสุขภาวะ ผ่านเมนูอาหารกลางวันที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ตลอดจนพัฒนาโครงการอาหารปลอดภัยในผู้สูงอายุ ช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดี ลดอัตราของโรค โดยตั้งเป้าภายในปี 2568 จะมีการขยายผลโครงการไปสู่กลุ่มแกนนำผู้สูงอายุต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในรายการใจถึงใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับในวันนี้ดิฉันสวรักษ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ